มาแล้วครับทุกคนชาลีไลท์วันนี้ก็มาในชุดลิเก แม่ทัพชาลีก็บอกว่าชุดลิเกที่ใส่คราวนั้น มาใส่วันนี้มันรู้สึกอึดอัดไปหน่อยนะทุกคน เพราะว่าช่วงนี้ชาลีดูจะอุดมสมบูรณ์ไปหน่อยนะ ชุดที่ใส่มันเลยฟิต และชาลีเองก็บอกว่ามีคนเอาเรื่องน้ำหนักตัวที่เพิ่มขึ้นไปด่าจริงจังเลยนะทุกคน เอฟ ซี เขาอาจจะเป็นห่วงก็ได้มั้งกลัวแม่ทัพไม่หล่อไม่เรียวเหมือนแต่ก่อนนะทุกคน เมื่อก่อนหน้าหล่อหน้าเรียว เอฟ ซี เขาอาจจะชอบหน้าแบบนั้นก็ได้นะ ช่วงนี้แม่ทัพอุดมสมบูรณ์ก็เลยดูบวมๆไปหน่อยนะ
ข้างหลังใส่ไม่ได้นะครับพอเมื่อกี้พอจะใส่ใส่ไม่ได้เพราะเขาบอก ไปทำอะไรมาเนี่ยผมก็บอกว่าอืมมันก็นานแล้วนะอะไรเงี้ยก็เลย ก็ต้องมาแบบว่าเอาตะเข็บออกมึงเล่นอะไรนะเมื่อกี้ ไอไองูหางกระดิ่งอ่ะ เออมาก็เอาตะกร้าขึ้นเลยดีกว่าพี่ อ่าแป๊บนึงอ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกดตะกร้าไงวะอืม โหนี่ตะกร้าเราเยอะจริงๆเว้ยเออเอาเป็นว่าใครกดในตะกร้านะครับชอบสินค้าอะไรก็กดซื้อกันได้วันนี้ตะกร้าแล้วก็มีหลายอย่างมากลองกดกันดูที่ตะกร้านะอืม คนปักตะกร้ากูอยู่ไหนวะ อ่ะใครก็ได้ตามคนปักตะกร้าอ๋ออยู่ในห้องน้ำชัวร์ ชัวร์เลยเขาอยู่ในห้องน้ำอยู่ในห้องน้ำแน่เลยโอ้ยอยากปักตะกร้าแล้ว โอ้ย โอ้ย นี่นะผม โอ้ยอยากปักตะกร้าจังเลยโอ้ย อืมอืมอืมก็ ไม่น่าเชื่อนะมันเป็นมันเป็นอะไรที่แบบแล้วแต่ร่างกายคนจริงๆหลายคนผมผมผมไม่ว่านะคือคือหลายที่เนี่ยเอาผมไปด่าจริงจังเลยนะเพราะเขาไม่เชื่อเรื่องการแบบว่าสวิงของร่างกายผมก็คุณดูนะวันนี้เนี่ย คนอะไรนะครับผมเจ็ดวันสิบโลรอบนี้เออ ฮะเล่นอะไรนะ ของูหางกระดิ่งอีกทีหนึ่งก่อนเข้างาน
ผมมีไม้แล้วพี่วันนี้ผมมีไม้แล้ว
เออเออขอรัวๆหางกระดิ่งดิ เออพอพอพอเอาหางกระดิ่งออกไปมาเรามาเริ่มด้วยสินค้าแรกเลยนะครับสินค้าที่เราไม่เคยรู้จักมาก่อนวันนี้เราจะขายสินค้าแรกอะไรครับ โอ้โหแต่ตัวนี้ตอกต้องบอกว่าอร่อยอร่อยมาก พี่พี่อันนี้อร่อยจริง นี่เดี๋ยวผมจะชงให้ฟังนะครับ มา คอลลาเจนอันนี้ กินแล้วดีอย่างไร อร่อยสำหรับผมบอกก่อนเลยอร่อยแล้วก็หลายคนเนี่ยน่าจะรู้จักอยู่แล้วนะครับผมนี่วันนี้เราขายกล่องเท่าไหร่แพงไหมพี่ อืมแต่ แต่ ต้องหนีไปตรงนี้ก่อน ปิดไมค์แล้วเหรอ เพื่อนๆไปทำอะไรบ้างขออนุญาตอ่านคอมเมนต์แป๊บนึง ชุดลิเกหัวเทคเคน นึกว่าอยู่ในเกมไหมเนี่ยอะไรนะ ติดไฟเตอร์ ส่วนไอ เหมือนเดินมาผิดที่อ่ะชุดกูขนาดนี้ดู backup ดูชุด backup กูดิ ไม่แต่งลิเกมาวะ โอ้โห มาเพื่อนๆใครชอบคอลลาเจนนะครับ กดซื้อได้เลยนะครับผมไม่ต้องคิดเยอะนะครับขายของสอง สองพันเท่าไหร่วะพี่ปีนี้ สองอ่ะพี่นี้จะพูดยี่สิบสี่พี่นี้ตื่นสายปะเนี่ยสองพันยี่สิบห้านะครับกดกดซื้อไปนะครับผมซื้อเพื่อความสุขใครอยากซื้อใครไม่อยากซื้อก็นั่งดูซื้อไปให้พ่อคุณแม่กินสำหรับผมคอลลาเจนผมจะย้ำเรื่องหนึ่งมันพูดยากนะมันไม่สามารถพูดอะไรได้หลายอย่างแต่สิ่งที่ผมจะบอกก็คือกินแล้วคือคุณอร่อยอร่อยแน่นอนแล้วมันก็มีส่วนผสมนะอ่ะ ได้ได้ได้ไหมได้ไหม
น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ได้ครับ
ได้น้ำตาลศูนย์เปอร์เซ็นต์ข้อดีก็คือสำหรับผมเนี่ยสมมุติว่าผมผมพูดตรงนะผมติดน้ำอัดลมติดอะไรพวกนี้นะผมเปลี่ยนจากการพวกนั้นมากินพวกนี้แทนได้แล้วก็ชงระหว่างวัน
ใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาลใช้หญ้าหวานแทนน้ำตาล
อะไรนะครับผม อื ม กินยาเขาก็เลยผมไม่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 ก็คืออร่อยอร่อยถ้าผมบอกก็คืออร่อยจริงอร่อยมากรสชาตินี้อร่อยนะครับมีคอลลาเจนมาให้ได้กินหลายตัวอร่อยอืม อืมเอาจริงใส่ชุดลิเกมาขายของก็ลำบากเหมือนกันนะพี่ เดี๋ยวนี้เขา up level แล้วเขาไม่มากินอะไรแบบเละเทะแล้วถ้าเป็นแต่ก่อนต้องเล่นเดี๋ยวนี้เขาห้ามเล่นครับ ห้ามเล่นอะไรที่แบบ มึงมานี่มาเล่น นี่
เป็นคอลลาเจนขวัญอุสามณีครับ จากแบรนด์ออร่าลิสครับ ตัวนี้มีคอลลาเจนถึง หมื่น
คือ
มิลลิกรัมนำเข้าจากญี่ปุ่น
ตัวเนี้ย สิ่งที่ผมจะบอกทุกคนนะ คุณซื้อไปเนี่ย คุณไม่ต้องผสมน้ำนะครับผม คุณตักกินเล่น เพราะว่าอร่อยมากไม่รู้จะอธิบายไงว่าอร่อยไงอ่ะแบมือแบมือผมผมให้ลองชิมดูนิดๆคนละนิด
ตัวนี้จะมีคอลลาเจนสองชนิดครับก็คือไตรเปปไทด์และคอลลาเจน
ๆนะไปแบ่งกัน อ่ะอ่ะใครไม่เชื่อลองลองถามคนที่เคยซื้อไปกินดู
type ทู
อ
บำรุงผิวผมเล็บกระดูก
ืม
มีกลูต้าวิตามินซี แล้วก็ผลไม้ตระกูลเบอร์รี่ครับ
อ้าวคนบอกกูอวบอีกแล้ว
ไม่ต้องกินหลายตัวกินตัวนี้ตัวเดียวจบเลย
อืม อืม ไหนวันนี้ขออนุญาตอ่านคอมเมนต์ผมชอบอ่านคอมเมนต์เดี๋ยวนี้ผมชอบอ่านคอมเมนต์เพราะว่าเราจะได้มีส่วนร่วมกัน
แล้วที่สำคัญตัวนี้มีฮาลาลด้วยนะครับเพื่อนๆ
เขาบอกว่าวันนี้พีเสดิร์ดมาไลฟ์ใช่ครับผมขอเพลงพีเสดิร์ดหน่อย เอาเพลงพีเสดิร์ด มึงร้องเดี๋ยวกู lip sync
ซ้อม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 
มึงก็ร้องไม่ได้ใช่ไหม
ใช่ครับเวลาว่างๆมันร้องยากนะพี่
โอ้งั้นไม่เป็นไรข้ามก่อนโอ้โห
เรื่อย